สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้รับเกือบ 20,000 แล้วก็ตายังปวดหัวอยู่นะคะ เนื่องจากอาการไข้ขึ้น อ้าวหมด เนื่องจากอาการไข้ขึ้นนะคะ ไข้ขึ้นจากอะไรไปฉีดนะคะ วัคซีนมาแต่ปุ้ยไม่โชว์สลิปเงินนะ เพราะว่าสลิปเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีไอ้นี่ คนน่ะแฮ็กเยอะมากๆนะคะ แฮ็กเยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะจับแมวกินแล้วนะ แมว เธอจะบังกล้องเราทำไม เธอจะบังกล้องทำไมเนี่ยวุ่นวาย 3 ตัวเป็นแมวจรนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นแมวจรนะคะ กินคอลลาเจน เดี๋ยวจะกินแมวแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ซนจริงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินแมวแล้วนะ นะคะ วันนี้รับเกือบ 20,000 ทำไมเกือบ 20,000 เพราะว่า เธอจะหันตูดไม่ได้ เพราะว่าอะไรทุกคน เพราะว่าวันนี้ปุ้ยส่งกาแฟนะคะ 40 กล่องนะ 40 กล่องนะ คือ 20 กล่องเนี่ยมันก็จะ 4,000 4,600 ทุกคน แล้วเราส่ง 2 ที่ แล้วก็โปรตีนอีก 20 ซอง <laughs> โปรตีนอีก 20นะคะ ก็มันราคาอยู่ที่ 9,440 เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะจับแมวกินนะคะ มันวุ่นวายแท้ วุ่นวายแท้ อ้าว เรียก เธอมาช่วยเราขายของหน่อยเร็ว อันนี้มันกินไม่ได้ มันเป็นโปรตีน เอ้ย มันเป็นคอลลาเจนนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะว่าของเราอะไม่ใช่ครีม ไม่ใช่ครีมอะไรแล้ว ไม่ใช่ของกินที่มันเป็นกระแสทุกคน ไม่ใช่ของกินที่มันเป็นกระแส ไม่ใช่อาหารเสริมที่แบบว่ามาไวไปไว คือเขาคงทนคงที่ตลอดเวลา แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ย ทีนี้ลูกค้ากินแล้วเห็นผลไง ก็ซื้อแบบซื้อในราคาตัวแทนไปเลย ซื้อในราคาตัวแทนไปเลยที่จะกิน ที่ลูกค้าปุ้ยเนี่ย ที่วันนี้สต็อก 20 20 นะ ไม่ใช่ตัวแทนนะคะ เป็นลูกค้าที่ซื้อไปกิน เพราะว่าอะไร กินแล้วเห็นผล กินแล้วโอเค กินแล้วโอเค กินแล้วหุ่นดี มีนะคะ มีร่อง 11 นะ เนี่ยแหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทะเลาะกับแมวแป๊บหนึ่งนะคะ อันเนี้ยคือนะคะ เขาเรียกว่าอะไรทุกคน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะคะ แมวจร แมวจร วันนี้แมวมาช่วยขายของค่ะ มีอยู่ 3 ชีวิตนะคะ ลูกชาย 2 ลูกสาว 1 นะคะ แล้วก็ เธอ เราจะขายของเนี่ย ทะเลาะกับแมวก่อนนะคะ จะชงกาแฟก็ไม่ได้ชงละนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีอาการไข้ วันนี้มีอาการไข้ทุกคนปวดหัวมาก เมื่อคืนก็กินพาราไปก่อนนอน2เม็ดก็ดีขึ้น แล้วก็ตื่นมาเที่ยงตีหนึ่งกว่าเข้าห้องน้ำแล้วเราก็แบบมาเช็คโทรศัพท์ดูเนาะ มาเช็คโทรศัพท์ดู เฮ้ยโทรศัพท์เฟซมันล่มทุกคน เราก็นึกว่าเน็ตเราอะไม่โอเค เราก็เลยไปส่งแชทส่งอะไรอ้าว แล้วแต่ว่าเปิด YouTube ได้ เปิด TikTok ได้ เปิด YouTube ได้ทุกคน แต่ว่าเล่นเฟซกับเล่นแชทไม่ได้นะคะ วุ่นวายแท้ลูกสาวกับลูกชายนะคะซนนะคะ อยากรู้ว่าแม่กินอะไรนะคะ รับง่ายๆมากทุกคนค่ะแค่ 20,000วันนี้ตั้งได้ตั้ง 20,000 เนี่ยวันนี้วันเดียวปุ้ยก็ สุดยอดมาก 20,000แล้วถ้าสมมติเราขายได้วันละ 20,000 ทุกคนค่ะเดือนละ 600,000 ป่ะเดือนละ 600,000 ป่ะ เดี๋ยวทะเลาะกับแมวก่อนนะคะ ถ้าเราขายได้วันละ 20,000 เราได้เดือนเท่าไหร่3 1 3 3 2 6 เดือน 600,000 ป่ะ ขายไม่เป็นกลุ่มเรามีนะคะ มีเทรนให้ ไปหาแหล่งเงินทุนจากไหนพี่ฝนดูแลให้ พี่ฝนแนะนำให้ ขายยังไงคะ น้องตองดูแลให้ จะมีโน้ตทุกคนค่ะ590ขายยังไงให้เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน ก็นี่แหละค่ะ ปุ้ยก็เริ่มจากนี่แหละค่ะ จาก pre-order ปุ้ยเริ่มจาก590นี่แหละค่ะ จนมีถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ กาแฟก็จะหมดแล้วนะคะ ยังไม่ได้เช็คด้วย <laughs> ยังไม่ได้เช็คคนที่2เลยว่ากาแฟพอไหมเดี๋ยวกลับมาเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ ทะเลาะกับแมว วันนี้อาจจะไม่มีสาระนะ แต่ไม่มีสาระแต่เราได้เงิน ไม่ได้ยอดไลค์แต่เราได้ยอดเงินทุกคนค่ะ สังเกตไหมเวลาเราไลฟ์สดจะไม่ค่อยมีคนมาดู ไม่เป็นไรค่ะ แต่เราได้ยอดเงินทุกคนค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องนอยเลยนะ ใครที่ โพสต์ขายของเราไม่มียอดไลค์เลยไม่เป็นไรค่ะ แต่เราได้ยอดเงินเนาะ แต่เราได้ยอดเงินเนาะ อร่อยอร่อยมากๆ แล้วหาน้ำหยดไม่เจอ เดี๋ยวเราทะเลาะกับแมวก่อน แล้วเราก็วางแก้วไม่ได้จริงไหมทุกคนคะเราไม่สามารถวางแก้วได้ เพราะว่าเรามีแมวกวนนะคะ ใครเป็นทาสแมวมาดูแมวแล้ว ใครเป็นทาสแมว แสงแดดมันส่องหน้าผู้เห็นปะมันเลยเป็นแบบนี้ มันเลยขาวโบโบ มันเลยขาวโบโบ วุ่นวายจ้ะ ใครเป็นทาสแมว ใครเป็น บังอีกต่างหาก บังอีกต่างหากนางแมวเนี่ย โอ้ยหล่น นี่นี่นี่ซน นี่หาน้ำหยดกัน ไปแล้ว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 กินกาแฟนะ1หยดนะจ๊ะ1หยดนะจ๊ะ ใครเป็นทาสแมวทุกคนใครเป็นทาสแมว อันนี้เตรียมชุดไปให้ลูกชาย ใครเป็นทาสแมวทุกคน เดี๋ยวกิน นี่ช่วยนะคะใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะใครที่ยัง ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะตัวนี้ช่วยได้นะคะทุกคนภูมิคุ้มกันจะดีมากๆภูมิคุ้มกันโอเคมากๆตัวนี้ทุกคนคะอยากมีภูมิคุ้มกันเนาะ นี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นอะไรที่แบบถ้าหมด1ซองเนี่ยครบ1ซองเนี่ยจะเหมือนเราฉีดวัคซีน2เข็มนะทุกคนคะ ตาเริ่มร้อนแล้วเหมือนคนเป็นไข้อะไข้ขึ้นนะทุกคนกินก่อน เมื่อคืนอัดไปตั้ง12แคปซูลแน่ เราไม่ได้พกยาแก้ไข้ไปเมื่อวานไม่ได้พกยาแก้ไข้ไปลืม ก็เวลาเราปวดแขนนะ เราก็จะใส่โปรตีนใส่ปากไปเลย ลืม กินกาแฟยังไงให้ได้ 20,000 ทุกคนค่ะกินกาแฟยังไงให้ได้ 20,000 กินแบบนี้ไงกินให้ทุกคนดูทุกวันว่ากินแล้ว LS กินแล้วหุ่นดีกินแล้วแบบล่องมา กินแล้วน้ำหนักลงกินแล้วคุมหิวเนี่ยแหละค่ะแล้วลูกค้าจะซื้อไปในราคาที่ต้นทุนทุกคนลูกค้าจะซื้อไปในราคาที่ต้นทุน ก็ไม่เข้าใจทำไมจะต้องมาบัง โทรศัพท์ ซึ่งราคาแบบถ้าสมมติว่าเราซื้อไป20กล่องเนี่ยมันจะได้ในราคาที่ กล่องละ230บาทแล้วมันคุ้มทุกคนมันคุ้มมากๆคุ้มมากๆทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราแถม2กล่องด้วยนะ แต่ถ้า4กล่องเนี่ยมันเท่าราคาเท่าไหร่มันก็ยังอยู่ที่ราคา280บาทอยู่ดีนะแต่ว่าเราได้ส่งฟรีไง ทีนี้ เธอ กัดโทรศัพท์เราทำไม เธอกัดโทรศัพท์เราทำไมเราเห็นว่าเราอยู่ในนั้นไงแมวเห็นว่าเราอยู่ในนั้นเธอกัดโทรศัพท์เรานะคะคุ้มมากๆทุกคนถ้าซื้อคุ้มอ่ะปุ้ยจะเจอลูกค้าหลายคนมากที่เขาแบบว่าพี่ปุ้ยโปรตัวแทนเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ซื้อไปกินเขาบอกเขาอยากได้ในราคาแบบราคาต้นทุนอะไรเงี้ยราคาถูกก็ซึ่งปุ้ยก็เจอเยอะมาก คุ้มแหละต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาซื้อในราคาตัวแทนของปุ้ยไป ต้องขอบคุณมากๆนะคะไม่ห่วงค่ะไม่ห่วงค่ะ แต่ถ้าถามว่าขายปลีกได้กำไรไหมได้ค่ะเพราะว่ากล่องละ280แต่ว่าเราไม่ห่วงไงเราก็แบบเราก็ยังอุตส่าห์แบบเอา230ไหมคะกล่องละ230ไหมคะ20กล่องเองโอ้อะไรอย่างเงี้ยกินดีเอาลน <laughs> แมวทะเลาะกันหล่นโต๊ะนะคะ เอ้ยไม่ได้ทะเลาะกันเล่นกัน เนี่ยเห็นไหมปุ้ยก็ไม่หวงเพราะปุ้ยอยากให้ทุกคนได้กินในราคาต้นทุนแล้วทำไมรู้ไหมดีต่อสุขภาพมากๆ ดีต่อร่างกายมากๆนะคะ เมื่อวานปุ้ยก็กินกาแฟนะกินตั้ง2แก้วเนี่ยตอนที่ไปฉีดวัคซีนน่ะนะคะ แต่ถ้ากาแฟตัวอื่นนะปุ้ยไม่รู้นะ กาแฟชงๆอันนี้ปุ้ยไม่รู้นะว่าเขาจะกินได้ไหมแต่เอสทักกาแฟที่ปุ้ยกินอ่ะกินได้ปกติตอนนี้ปุ้ยก็มีอาการเหมือนคนเป็นไข้เฉยๆนะคะ เป็นคนเป็นไข้เหมือนไข้หวัดใหญ่ทุกคนแบบเพลียเมื่อยระบมแค่นั้นเองเดี๋ยวกินยาแก้ไข้ก็หาย อันแรก8 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวปุ้ยไปโรงเรียนก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะรีบพืชรีบพืชนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ